ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม ROV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคน เอ้ยยามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Liliana Wave Oscillator Oscillator <coughs> นี่เองนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้เหมาตู้กี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ ก็ราวๆสิบ กว่าวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันเลยว่ารูปแบบกิจกรรมเป็นยังไงนะครับ รูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการกดเพื่อสุ่มของรางวัลไปเรื่อยทุกคนนะครับ ก็สมมติคุณมี skin หนึ่ง skin จาก wave นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ไหนนะครับ จะลดทันที หนึ่ง ช่องปิดได้ทันที หนึ่ง ช่องนั่นเองนะครับ นี่ถ้าถามว่า เล่นยังไงใช่ไหมก็จะการเป็นการปิดช่องนั่นแหละนะครับ โดยสมมติคุณมี หนึ่ง skin ย้ำอีกครั้งคือมี หนึ่ง skin จะสามารถปิดได้ หนึ่ง ช่อง หรือว่าลดไปเฉยเลยถึง ห้าร้อย คูปองนั่นเองนะครับ ดีไหมทุกคน โอเค เรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการ skin นี้ของเรียนานะครับสุ่มแต่ละครั้งมีบอกนะครับว่าใช้กี่คูปองบ้างสมมติต้องการหนึ่ง skin skin นี้ของเยน่านะครับ แล้วคุณแบบว่า สุ่มแบบไม่ แบบเหมาตู้จริงๆอะนะครับเหมาตู้แบบสุดๆเลยอะจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คูปองนะครับ แต่สมมติคุณมีหนึ่ง skin ของ wave อยู่แล้ว จะลดทันที ห้าร้อย คูปองเหลือ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ คูปองนั่นเองนะครับ โอเคย้ำอีกครั้งผม สมมติคุณแบบว่าเหมาตู้จากในกิจกรรมนี้โดยที่แบบว่าไม่ซื้อ skin ไม่ทั้งนั้น จะเสียอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คูปอง แต่ถ้าคุณมีหนึ่ง skin ของ wave จะลดทันที ห้าร้อย คูปอง เหลือ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ คูปองนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมแนะนำทุกคนสำหรับใครที่จะเหมาตู้อยู่แล้วนะ ก็ จัด skin เลียน่าอยู่แล้วทุกคน เพราะ skin เลียน่ามันก็เหมือนจะถูกกว่านะครับ จะถูกกว่าว่ามันมันก็กับเขาเรียกว่า ไหนๆก็ซื้อละก็มันเป็นโคทุกคนสมมติคุณซื้อ skin นี้ก็จะลด skin นี้นั่นเองนะครับ ก็จะเหมาตู้อะซื้อดีกว่า นะครับ ทุกคนวันนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปด้วยวันนี้พูดไม่รู้เรื่อง ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับมาสรุปอีกครั้ง สมมติคุณต้องการ skin นี้ของเลียน่าเหมาตู้แบบเหมาตู้จริงๆนะครับเสียที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คูปอง แล้วก็สมมติมีหนึ่ง skin จาก wave ก็จะเหลือ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ คูปองนั่นเองนะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่จำเป็นต้องเหมาตู้ทุกคนบางทีคุณสุ่มไปสักแบบ สิบ ครั้ง สิบเอ็ด ครั้งหรือว่า เก้า ครั้ง skin อาจจะออกแล้วก็ได้นะ ฉะนั้นแล้วแต่ดวงคุณด้วยบางทีคุณอาจจะไม่เสียถึงขนาดนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของ skin Wave skin นี้เนาะโอเค วันนี้ก็จะถามว่าทำไมพี่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องจังเลย เพราะว่า เพิ่งลง stream มาแล้วก็สมองก็เบลอทุกคน วันนี้ผมแบบใช้สมองไม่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 ใช่ว่าใช้สมองไม่เหลือสมองให้ใช้ตอนนี้ <laughs> ใช้จิตวิญญาณในการทำคลิปล้วนๆนะฮะตอนนี้โอเค เรามาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเมื่อคืนเราจบกันมานะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยคนคอมเมนต์น้อยมากทุกคน เหลือไม่กี่คนเท่านั้นนะฮะมีคุณซินเนโอเนี่ยคุณเข้าโอ๊ตและคุณคิริโอคุงเท่านั้นนะครับโอเค ถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์หน่อยครับว่าหนึ่งสองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะ เอาหรอเอาอ่ะน้องเอาอ่ะน้องออกจากวงพี่ซ่าถ้าไม่อยาก โดน
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
เอา วงพี่ซ่าถ้าไม่อยากโดนเนี่ย
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet.
โดน ชิบหายแล้วคุณสกายฟิกเกอร์ตัวขวาตัวขวา
Damn, ain't that great.
โอเคสวยสวยสวย
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
นายเซอร์
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
เมมู ลาของแท้
Oh, hold my beer for a minute.
เอาอ่ะน้อง
I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
เอา อ่ะน้อง เอาอ่ะน้องอุ้ยซอกสวยแต่ ว่ามันน่าจะหลุดไปแล้ว
I'm going on a trip and I don't plan to visit.
สวย สวยสวยผมมารับได้ปะ
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
ฮะ skill สองทันเห รอโอ้ชีวิตเศร้าเกิ
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
นมันมีอะไรเศร้าไปกว่า นี้ไหมวะ
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
ulti แม่งสิบสามวิ อีกสภาพ ชีวิต
And we all got dreams,
เออ เดินมาเพื่อนเอา
we all want things.
มึงคนบ้านไหนเนี่ ย
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe
ไป เออ
you could do But what you gonna
ห้องไคสตาร์เดียว
move for it? What you gonna
สถานะทุกคนหยิบตัว meta นักแข่งมาเล่นอย่างเฟี้ยวอะไรเงี้ย ชิบหาย อย่าเล่นไปเพื่อน